พันสองร้อยเจ็ด
มาลุยต่อ ลูกนี้
ค่ะ
เนื้อสุกพร้อมทาน แป๊บหนึ่ง
กำลังปอกเดี๋ยวเราเอาให้ดูค่ะรอสักครู่นะลูกค้า
ถ้า
จ้าจ้า
ถ้าออกแขกจะได้ให้
จ้าจ้า
จะได้ให้
ลูกค้าดูใกล้ๆได้ไหม
เอาแบบเอาแบบกรีด
กรีด กรีดไปเฉยๆ ลูกค้าจะเอา เอาติดเปลือกไป
ตรงหลังตรงกลางไม่ขีดไว้แบบนี้นะคะ
เป็นฟูฟูให้นะแล้วก็แล้วก็กรีดให้
ใช่ครับ
ชิ้นๆไปแบบนี้นะคะ
ดูไลฟ์ทุกวันเลย แต่ว่าไม่รู้จะมาถูกหรือเปล่า
กรีดไปปอกง่ายๆพี่บ่าว
อ๋อ ครับ
จ้ะ
มันจะ นุ่มขึ้นอีก
ลูกนี้ก็หกภูนะเนี่ย จ้ะลูกเล็กแต่ว่าภูเยอะ
ลูกเล็กอีกหน่อยมีไหม
ลูกเล็ก มีแต่เท่าๆกันนี่ <laughs> ประมาณเท่าๆกันครับ
ทุกลูกเลยจ้ะ
นี่เราเข้าที่
เข้าได้จ้ะ
ว้าวนี่ ไปแบบนี้
ไม่ได้ลดเลยไหมที่บอกเท่าไหร่นะไม่ได้ลดนะ
ห้าโลหนึ่ง
สองร้อยเจ็ดสิบห้าจ้ะ
ยังไงนี้ก็ไม่ใหญ่มากนะคะ
ไว้นะ
อันนี้ก็แห้งดี
คนนี้
จ้ะ สวยสดบาง
แกจะเอาเพิ่มนะครับ
เป็นที่ได้ได้ ลูกนี้สุกไหมคะสักครู่นะคะแป๊บนึง
แป๊บหนึ่ง
ตามคิวค่ะ
แป๊บ
อันนี้อันนี้ก็ยังไม่ได้จ้ะ
อันนี้
เจอแล้ว
ห้าลูกแปด
เนี่ยเอาสอง สองลูก
ยายยกมาเดี๋ยวหนูจับให้นำโดนมือยายช่างอย่างเดียวพอ
เดี๋ยวโดนมือ
บอกหรือว่าทำเป็นชิ้นเหมือนกันจ๊ะ บอกไปเลยนะคะ
ลูกนี้ปอกเลย
ห้าจุดแปดค่ะ
ลูกที่สองกิโล เดี๋ยวช่างใหม่จ้ะไม่เป็นไรช่างใหม่
อันนี้สี่จุดแปดค่ะ
พูดผิด พูดผิดครับ สี่จุดแปด
เจ็ดภูเลยเหรอลูกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดภูนู่นน่ะพี่บ่าว
ครับ
เป็น
โอ้ใครจะ
สอง สองพันสี่เจ็ดสิบห้า
จ้ะ แต่มันลูกใหญ่ลูกค้าบอกมันลูกใหญ่มันนิ่มๆ
<laughs>
พันสองบวก
ได้
บวก
อ๋อ
สองพันสี่เจ็ดสิบห้าจ้ะ
อันนี้ลูกค้าสั่งสองลูกนะครับคิวเนี้ย
ค่ะแก่ไหมหรือว่าจะง้างแค่นี้ก่อน เอาเปิดหรือเปล่าเนี่ย เนาะ
อ๋อ เอาเป็นไปเป็นภูไป
ขอบคุณค่ะ
เป็นถึงปอกง่ายๆจ้ะ
อืมครับ
ขีดให้อย่างดี
เอามีดตามได้เลย ใช่ครับ
สองพันสี่สิบห้า ห้าสแกนได้เลยจ้า สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
อ๋อได้คนในตอน
นี่นี่คนนี้ก่อนครับ
จ้ะพี่ดูลูกไหนจ้าเอาสุกสุกดูลูกไหนเป็นพิเศษไหมในมะพร้าวเจาะเนี้ยให้ดูว่าเลือกเลย
เนื้อสุก
เอาสุกเลยนะสุกมากไม่เอาแก่
<laughs> สุกหวาน
สแกนได้เลยค่ะ
ยายช่างน่ะดูไหมแม่แม่กระดูกไหมคะจ้า
ระวังนะครับ
หล่นใส่ขา
<laughs> ปล่อยเลยครับผมอย่าไปรับเลยนะครับ
สองร้อยห้าสิบจ้า
อันนี้เจ็ดโลนะคะ
จ้า
กรอบเลยนะ
ลูกนี้ ลูกนี้เจ็ดโลนะทุกคนมาดู เจ็ดโลได้เจ็ดภูด้วย
นี่มันนิ่มนิ่มข้างใน
อ๋อครับ
สิบค่ะ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ
พูดที่หอมทะลุแมสเลย
ครับหอมจริง
ใส่จะหวานมากเลยพี่สาว
ว่ะ โอ้โห
เนื้อหนามากเลยลูกค้า
ครับ
จ้ะ
นี่เนื้อสุกหอมมาก กลิ่นหอมเลย
ขอดูสลิปค่ะเจ็ดร้อยห้าสิบเพราะว่าโทรศัพท์ นางสาวกาลนาขอบคุณค่ะ
ลูกค้ารถจอดไกลไหมคะน้องไปส่งไหมรถจอดไกลไหมอยู่ที่ไหนจ๊ะ
นู่นเนี่ย
โอ้ยนู่น
อันนี้ไม่มี
ต้องรอมอเตอร์ไซค์แล้ว
ต้องเอา
ลูกค้ามาจอดหน้าร้านได้ไหมมาแล้วจอดรับของหน้าร้านได้ไหมจ๊ะ
ลูกค้าต้องขับรถแล้วก็จอดรอรับตรงนี้ค่ะ สองลูกเลย
โอ้ น้ำ <laughs> ไม่หนักแต่น้ำลูกค้าบอก
ตอนห้าสิบนะคะ
คนส่งไปเอาเขียบไปทิ้งเลยพี่บ่าว
แมนครับ
ใส่แว่นน่ะ ไม่งั้นรถจะให้ไปส่งอยู่เนาะ
ใช่
จอดรถไกลเลย แต่กดดูได้จ้ะลูกค้าสักครู่นะสักครู่นะเดี๋ยวแม่ค้าจอดนะให้ดู
ขอบคุณนะคะ จ้า
เท่าไหร่คะอันนี้ร้อยร้อยนะ
เจ็ดโลเจ็ดโลภู
เมื่อไหร่ต่อเลย ได้จ้ะ
เขาจะออกตอนเที่ยง เที่ยงก็ถึง
ใช่ครับอ่าประมาณสิบเอ็ดโมงครับผม มาเลย เพราะว่าลูกค้ามารอตั้งแต่แม่ค้ายังไม่ถึงร้านเลยนะครับ <laughs> ทุกวัน ช่วงนี้นะครับ
ทานเนื้อแบบไหนคะสุกค่ะ
จ้าของลูกค้าถึงคิวแล้วทานแน่แบบไหนจ้า กรอบนอกนุ่มในลูกเล็กลูกใหญ่ ลูกนี้ได้ไหมมาเดี๋ยวแม่ค้าเจาะให้ดูจ้า
คุยใหญ่ไปเลยเนี่ย เจ็ดโลเจ็ดภู
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย
อันนี้ได้ไหมคะ สุกไปนิดนึง
ไม่ใช่เหมือนกันไหมคะจ้า
อันนี้มีใครทานสุกไหมคะ
ได้ได้ดูลูกไหนจ้า
อะไรสุกไหม
ให้ลูกค้าแตะดูจ้ะ
ค่ะอันนี้ ใส่ได้ค่ะใส่ถุงมือได้ค่ะ พันพันนิ้วก็ได้ค่ะ เอาพันแค่ตรงข้างนอกแล้วก็นี่นั่นแหละค่ะ อ่ะโอเค ของลูกค้าคน
นี่จะออกแข็งค่ะลูกค้าได้ไหมลองดูลองกดดูก่อน ได้ไหมไม่ได้ก็ลูกใหม่แข็งไปไหม จ้ะ เนาะอ่ะเจ๊ไปให้หน่อย
นี่
เดี๋ยวรับปอกลูกนี้จะปอกให้นะคะ ลูกค้าสักครู่นะคะ
อันนี้ห้าห้าโลหกค่ะ
จ้า เอาอะไรนะใช่ใช่ลูก
ใช่ใช่จะทำแพ็ค
จ้ะ
ยังไม่ว่าง เป็นตัวไปได้
อากาศก็ดีวันหยุดด้วยเสียดายทุเรียนมีน้อยเนาะพี่บ่าวเนาะ
ครับสุก
พันสี่จ้า
ค้าเต็มร้านเลย
สุกไม่ทันใช่ไหมครับเนี่ยข้างด้านหลังมีแต่กรอบ กรอบหวานนะครับ ตอนเย็นก็สุกได้พอดีแหละ
พันสี่ร้อยจ้า
พี่ฟ้าอย่าเหยียบปลั๊กไฟลูก
ลูกค้าเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ
ใส่ถาดดีกว่า ค่ะ ฟ้าถ่ายภาพนิ่งหน่อย ขนุน
อันนี้ห้าโลครึ่งค่ะ
เฮียไปไหนล่ะเฮียส่งของเสร็จหรือยังลูก เฮียเราคืออิสระแต่พี่เบา
<laughs>
เหรอ
รอขึ้น
เขาบอกอยู่แต่จำไม่ได้ละ
เหรอ แกไปมุงหลังคาไก่แกว่ากลัวฝนจะตก
<laughs> ไปไปเบิ้งลูกน้องด้วยครับ
แกมุงอยู่เมื่อวานกลัวฝนตกใส่ไก่ ป้าดภูนี้ภูเดียวก็สุกแล้วลูกค้า
อืม โอ้ย
สุกไปเลยจ้า
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะลูกค้า
สวยขอบคุณมากนะครับเรียบร้อย
อันนี้ต่อใช่ไหมคะ